สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาดึกเช่นเคยครับ มาดูครับ2เงื่อนไขในการจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มเปราะบางสูงอายุพิการเด็ก จะได้เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ2เงื่อนไขนี้ครับ ชมรายละเอียดนะครับ 1ครับ เงินกลุ่มผู้สูงอายุเด็กผู้พิการนะครับ จะสามารถจ่ายได้ทันภายในไม่เกินสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ โดยจะจ่ายภายในเดือนมิถุนายน2เดือน 2,000 เป็นของเดือนพฤษภาและมิถุนายนเดือนละ 1,000 แล้วไปจ่ายเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 อันนี้เฉพาะส่วนที่ เยียวยานะครับ ส่วนเงินปกติก็รับทุกวันที่ 10 ของเดือน จะเป็นเช่นนี้ได้ก็มีเงื่อนไขคือ มีการนำเรื่องเยียวยากลุ่มตกหล่นทั้ง 9 ล้านคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านราย กลุ่มประกันสังคมที่จ่ายเงินไม่ครบ 6 เดือน แล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เขาพิจารณากันเมื่อวันที่ 4 ใหม่ ต้องนำเรื่องนี้เข้าครม.ได้ภายในเดือนมิถุนายน ถ้านำเสนอได้ภายในเดือนมิถุนายนก็จะจ่ายแบบนี้ได้นะครับ และนอกจากจะนำเสนอภายในเดือนมิถุนายนทันแล้วก็ยังมีงบพร้อมจ่ายด้วยนะครับ เพราะจะต้องจ่ายเยอะนะครับ ถ้างบไม่พร้อมจ่ายเขาจะต้องไปกู้ก่อน เพราะว่ารัฐบาลต้องใช้เงินกู้นะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขข้อนี้ครับ จ่ายได้ภายในเดือนมิถุนายนนี่ ครั้งแรก 2,000 และเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 นั้น จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขคือเสนอครม.ทันภายในเดือนมิถุนายน และมีงบพร้อมจ่าย จะเป็นแบบนี้นะครับ จ่ายได้กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 เลื่อนไปจ่ายเดือนกรกฎาคมทั้งก้อนเลย 3,000 ครั้งเดียวเลย กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเด็ก ผู้พิการนะครับ ทำไมจึงต้องไปจ่ายกรกฎาคม เพราะเหตุผลเสนอครม.ไม่ทันภายในเดือนมิถุนายน หรือเสนอทันแต่งบไม่พอ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายจะจ่ายได้2กรณีนี้ ส่วนวันที่ยังไม่ทราบ เช่นบอกว่าถ้าเสนอครม.ทันภายในเดือนมิถุนายนจะจ่ายวันที่เท่าไหร่ ก็ยังไม่ทราบ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมในการดำเนินการ แต่ไม่เกินสิ้นเดือนเขาบอกนะครับ แต่ถ้าเสนอไม่ทันภายในเดือนมิถุนายน เลื่อนไปจ่ายกรกฎาคมครั้งเดียวเลย 3,000 บาทนะครับ นี่ก็คือเงินเยียวยาผู้สูงอายุพิการเด็ก แต่ยังไงก็ได้แน่นอน แต่อาจจะรอช้านะครับ ก็หวังว่าจะไม่ช้าถึงไปจ่ายก้อนเดียวกรกฎาคมก็แล้วกัน ขอให้ช้าสุดก็สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้รอเงินทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ